ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการสาระน่ารู้ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง รายการนี้ก็จะนำเสนอเรื่องราวสาระน่ารู้ในเมืองไทยของเราสลับปรับเปลี่ยนกับรายการท่องแดนพุทธภูมิเป็นบางครั้งบางคราว เราได้นัดหมายกับอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง ผลงานเพลงที่โด่งดังก็มีหลายเพลง เช่น ลูกเทวดา ผู้บ่าวเฒ่ากับสาววัยทีน ออกอัลบั้มมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดชุด ไม่นับรวมซิงเกิลก็คือเพลงเดี่ยวๆ ภายใต้สังกัดอาสยาม ปัจจุบันได้ผันตัวเองมาเป็นอาจารย์สอนในวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ท่านผู้นี้ก็คืออาจารย์สนุกสิงห์มาศมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาก ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่ให้โอกาสพวกเราได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ ถ้าพร้อมแล้วพวกเราไปชมด้วยกัน เอาบัดนี้เร่งเวลาหน่อยหนึ่งอาจารย์บัดนี้เอาไปที่มันเป็นอย่างไรคือมาเป็นผู้เฒ่ากับสาววัยทีนอาจารย์มัน
อ่า ความ อ๋อ อ๋อ อังสิครับคือคืออ่าหลังจากรู้เทวดาแล้วบริษัทเฮาก็เป็นที่พี่เบิ่มใหญ่ในในในบริษัท
เออ เออ อืม
แล้วบัดนี้ก็หนึ่งเป็นพี่เบิ่มแล้วสองอายุหลายสามเพลงเพลงในเพลงในอัลบั้มทุกเพลงสิมีเพลงซ่อนตั้งแต่พ่อบอกเว้นมาแล้วว่า
อืม
อ่ามีสิมีเพลงซ่อนอยู่หั่นตลอดว่าเจ้าของเป็นคนเจ้าชู้เจ้าของเป็นคนอ่ามักผู้สาวสำน้อยอยู่ในในเพลงมาตลอด
อืม เออ เออเออ
ถ้าผู้ใดซื้อเพลงผมไปฟังทั้งอัลบั้ม
เออ
สิเห็นเพลงพวกนี้ซ่อนอยู่ในในอัลบั้มทุกเพลงบ่ว่าสิเป็นเพลงเสือเฒ่าสิ้นลาย
เออ เออ
ว่าสิเป็นเพลงอ่าอ่าจำมาบ่ได้เป็นมันหลายร้อยเพลงเนาะอยู่ในหันเนาะ
เออ
เสร็จแล้วก็พี่โตก็มองว่าเอ๊ะสนุก สนุกน่าจะเป็นตัวแทนต่อจากพี่หามได้นะเป็น ความเป็นเจ้าชู้นิดๆแต่ไม่ถึงกับเลิกเมีย
อืม
ตามคอนเซ็ปต์พ่อบอกเบน
อืม
ในใน เอ็ม วี พ่อบอกเบนนี่มันไม่ใช่พ่อเข้าไปหาจีบสาวสินะครับ
อืมอืม
อืมน่าจะน่าจะเป็นตัวแทนของคนเหล่านี้ได้คือเราต้องหา อ่ากลุ่มของเขาให้พ่อ
อืม
ว่า แฟนคลับของเราจริงๆจะซื้อเทปเราเนี่ยคือใคร
เออเออ
ในในสมัยนั้นนะครับ
เออเออ
ก็เลยเรียกว่าสนุกไปเอาวัยรุ่นก็ไม่ได้หรอกอายุเยอะแล้วไม่หรอ
อืม
เข้าไปตรงที่แท่นของพวกผู้เฒ่าเจ้าสู้สา ก็เลยก็เลย
ออกหัวงูหน่อยหนึ่ง
แม่นครับให้มีหัวงูจักหน่อย พี่โตก็เลยไปเจอนักเขียนคนหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เขียนเพลงให้หญิงลีนะ
อืม
อาจารย์บอยเขมราชเขาเป็นนักร้องอยู่เพลงค่ายชัวร์เดโอ
อืม
ถือเพลงมาให้พี่โตซื้อเพลงว่าบ่าวเท่า
อืม
บ่าวเท่า
เออ
สนุกเอาเพลงนี้ไปท่องดูสิ
เออ
อ่าผมก็เลยเอ้ยพี่เพลงเพลงนี้ดีนะ
เออ
เพลงนี้ดี
อืม
แต่ว่าผมขอเลือกทำแบบผมได้ไหม
อืม
ตอนนั้นนี่ลูกเทวดามันมันมันติดในทั้งใน ในในประเทศทั้งต่างประเทศทั้งเด็กน้อยทั้งผู้เฒ่าทั้งยังฟังได้เบิดละพอลูกอ่อนมาอ่อนฟังได้เบิดแล้ว
อืม
ผมอยากหาความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองในการที่จะเอาตัวเองตอนนั้นตอนนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคือตะวันแดงมันเกิดขึ้นเยอะแล้ว
อืม
ผับเพื่อชีวิตเกิดขึ้นทั่วประเทศทุกแทบจะทุกจังหวัดและทุกอำเภอ
อืม
ถ้าเราเข้าผับได้
อืม
เราจะมีงานอยู่ต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้อง ไปล่องานเจ้าภาพบุญกฐิน
อืม
นะครับสงกรานต์
อืม
ผมก็เลยวางแผนว่าจะทำเพลงผู้บ่าวเฒ่าซึ่ง ในมุมมองผมผู้บ่าวเฒ่าก็คือคนที่มี มีผู้สาววัยรุ่นพาผู้สาวไปเที่ยวเทคเที่ยวเพื่อชีวิตเขาไปเที่ยวเทคกับเฒ่าโพดเด็กน้อยกับสิบ่มักเห็นป่ะครับ
อืม
แต่ถ้าไปเที่ยวร้านเพื่อชีวิตตะวันแดงกับเจ้าของก็ไปนั่งกินไอ้ผู้สาวสาวน้อยเต้น
อืม
อันนี้คือมุมมองผมเลย
อืม
ดังนั้นเราจะต้องทำเพลงโยก
อืม
ให้คนแก่ร้องตามได้
อืม
เดี๋ยวให้วัยรุ่นร้องตามเอาใจปลาข้าปลาขาได้อันนี้คือคือคือแผนของการทำเพลงนี้
เออเออ
ตอนแรกทำเพลงนี้มาเป็นเพลงช้า
อืม
ในในต้นฉบับมันเป็นเพลงช้าครับ
อืม
เพราะว่า ผมขอปรับได้ไหม
เออให้มันจังหวะดี
พี่โตกับพี่เนนว่าสนุกก็ทำเลยเพราะเป็นโปรดิวซ์
ๆอืม
แต่ว่าทำไปล็อตแรกพี่โตพี่เนนบอกว่า จริงแล้วสนุกน่ะน่าจะอยู่หน้าเวทีหมอลำนะไม่ใช่ไม่ใช่ผับ
อืม
ผับมันมีบาวีพวกลงไก่เข้าแล้ว
อืม
พี่จะให้ผมอยู่แต่หมอลำเหรอผมไม่จะไม่ให้ผมเข้าผับเลยใช่ไหม
อืม
เพราะตอนนั้นผมเตรียมไปแล้วว่านักดนตรีผมมี backup มีแดนเซอร์อะไร
อืม
พร้อมที่เข้าผับแล้ว
อืม
แต่เราต้องยังไม่มีเพลงที่จะเข้าผับ
อืม
แต่เรามีเพลงลูกเทวดามีเขาเป็นตัวแทนแล้วล่ะ
อืม
แต่พอบอกเบ็ดมันเข้าผับบ้านใด
อืม
ผมก็เลยออกแบบทำเพลง เพราะอำนาจการทำ produce อยู่กับเราเป็นแบบครับ
อืม
ก็เลยออกแบบแล้วขอพี่โตว่า ผมขอทำแบบนี้เพื่อเข้าผับเถอะพี่
อืม
พี่โตก็เอาแล้วแต่ก็ลองดู
อืม
ก็เห็ด
อืมออกมา
รุ่นเดียวกันกับแม่เจ้ากัดกัดได้เลยครับกับเข้าผับได้เลยครับบัดนี้
เออ นี่
หลังจากนั้นงานในที่ผมบอกว่า
เออ
สามร้อยสี่ร้อยงานต่อปีเนี่ยก็อยู่ในในผับเป็นส่วนใหญ่
เออ อืมบัดนี้ดังคักบ่อาจารย์บัดนี้
ถ้าเทียบแล้วก็สู้ลูกเทวดาไม่ได้ แต่มันก็ดังอีกกลุ่มหนึ่ง
เออกลุ่มหนึ่งมาที
เป็นกลุ่มหนึ่ง
อืม
จนจนทำเพลงลูกเทวดาปีห้าห้าห้าหกเนี่ยมาเปลี่ยนชีวิตผมอีกชีวิตหนึ่งก็คือเรื่องอุบัติเหตุปีปีห้าหกครับ
เออเป็นจังได
ตอนนั้นงานเยอะรถขวมครับ
อืม
รถขวมจะไปเล่นที่จังหวัดตากอำเภอแม่สอดชายแดนเลย
อืม
จ้างแพงด้วยสงกรานต์วันที่
อืม
วันที่สิบเอ็ดผมต้องเล่นที่สงกรานต์อำเภอแม่สอด
อืม
ผมเลยเดินทางไปเย็นวันที่สิบ
อืม
สิบเมษา
อืม
แล่นจากบ้านยโสมามาหอดวัดบุรีรถขวบยวัดบุรีไปว่าได้เพราะสะสะโพกแตก
อืม อืม
หยุดงานหลายเดือน
อืม
เพราะเดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็น
กรณีจังซี่นี่ยกเลิกนี่เขาเขาปรับเฮาบ่อาจารย์
บ่บ่าพอข่าวมันออกเลยครับ
อ๋อ
ว่าสนุกเกิดอุบัติเหตุลูกน้องตายผู้หนึง
อืม
ก็ขอโทษขออภัยเจ้าภาพ
อืม
อะไรที่คืนเงินได้ให้ก็คืนให้เขาไป
อืมอืม
ถ้าเขาไม่มัดจำก็ก็ไม่ต้องคืนก็ก็เขาก็รู้ว่าอุบัติเหตุ
อืมอืม อืม
มันลองมาได้อยู่แล้วนะ
สุดวิสัยเนาะ
นั่นครับมันเหตุสุดวิสัย
อืม
ก็ก็เลยระหว่างที่รักษาตัวนี่เฮ็ดจังไดเนาะสิสิบ่เหงา
อืม
สิสิสิบ่เบื่อนะครับ
เออ
เงินกับพ่อมี
เออ
ก็เลยแสวงหาที่เรียนหนังสือครับ
อ๋อบัดนี้ไปเรียนไสอาจารย์บัดนี้
ก็เลยผมจบปตรีนี่สสบรัฐประศาสนศาสตร์
เออ
ปโทรัฐประศาสนศาสตร์
เออ
ก็เลยอยากเรียนปริญญาเอกรัฐประศาสนศาสตร์
เออ
ก็เลยแสวงหาว่าที่ไหนเรียน
เออ
นี่มีที่เรียนรัฐประศาสนศาสตร์มจรเราขอนแก่นเข้าไป
อืม
มจรมีแต่รัฐศาสตร์เนาะปเอก
แม่น
ก็เลยว่าแล้วรปศมีอยู่ที่ราชภัฏสารคามที่เดียว
อืม
ก็เลยตัดสินใจให้ลูกน้องเนี่ยครับรถนั่งรถเข็นมาเพื่อจะเรียนหนังสือปริญญาเอก
อืม
อยู่ที่ราชภัฏสารคาม
อืม
ก็จนจบปีหาเขามาเรียนหาเจ็ดครับหาแปดหาเก้าก็จบ
ความหมายให้อาจารย์ก็คือจบด็อกเตอร์จากหันติบัดนี้
แม่นครับ ก็จบ
อ๋อ
ปริญญาเอกที่นั่น
อืม
ยังไม่รู้หรอกว่าเป็นปริญญาเอกจะไปยังไงต่อ แต่ว่าอยากเรียนเฉยๆอยากเรียนเพราะว่าเรา
เรียนจบไปก่อนมา
มันขาเวลาความคิดของเขาเนอะครับจากคนไปเสมอ
อืม เออ
ต้องมานั่งรถเข็นจะไปใช้ต้องอยู่เนี่ยนะ
เออเออ
อาศัยคนอื่นอยู่
บัดนี้พ่อตั้งแต่เศร้าเป็นนักร้องตอนใดจ้ะ หรือ
อืมเรียนปริญญาเอกแล้วก็ก็มาก็ก็ยังเป็นตำรวจต่ออยู่ครับ
อืม แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์บ่ได้ลาออกที่ตำรวจ
บ่ครับยังเป็นตำรวจมาโดยตลอดแล้วก็ก็
โอ้
ก็จบปริญญาเอกปีห้าเก้า ตุลาห้าเก้าก็เลยว่าเออเจ้าของก็คงสิพอและล่ะการเป็นตำรวจ ก็คงสิมีชีวิต อ่าตอนนั้นบ่ทันได้บ่ทันได้ไปดูบ่บ่เกิดป่วยรอบสองเนาะ
อืมปีห้าเก้าเนี่ยอาจารย์ได้ยศหยังล่ะ
ยศดาบครับ ยศดาบดาบตำรวจ
สิบตำรวจที่เฮือนดาบที่เฮือน
ดาบตำรวจครับ
ดาบตำรวจ
ตำรวจครับ
อืม
สูงสุดก็สมทวนแหละครับตอนนั้น
โอ้
เตรียมจะเป็นนายร้อยละล่ะก็ก็เลย
เออเออ
ก็เลยลาออกเขาก็ให้ยศนายร้อยมา
อืม
ก็เลยขอลาออกจากเจ้านายเพราะว่าหนึ่ง
อืม
เหตุผลที่ลาออกเพราะได้บำนาญแล้ว
อืม
อายุราชการเกิน ยี่สิบห้า ปี
อืม
ก็ได้บำนาญก็พอแล้วล่ะเราไม่ได้ทำงานให้เขาเต็มที่
อืม
ก็ให้คนอื่นเขามาทำต่อซะ
อืม
ก็เลยลาออกแล้วเอาบำนาญ
อืม
จากนั้นก็ ก็ ยังไม่ได้ว่าจะมาอยู่มหาลัยหรอกก็เป็นอาจารย์สอนพิเศษที่นั่นไป
อืม
อยู่ในยโสแหละครับ
บาดนี้จังได๋พลิกผันมามจรบัดนี้อาจารย์เอาบอกให้ฟังในบัดนี้
อืมมามจรนี่คือตอนตอนเจ้าคุณประสานมาเป็นผู้อำนวยการที่นี่นี่รักษาการผู้อำนวยการ
เออ เออ
ผมก็รู้จักเป็นลูกศิษย์ท่านเจ้าคุณประสานท่านรองแผนเราเนี่ย
เออเออเออ
ท่านบอกว่าพี่สนุกมาช่วยงานหน่อย
อืม
มามาเป็นอาจารย์พิเศษให้หน่อย
อืม
ก็เลยมารู้จักมจรร้อยเอ็ดนี่
เออเออ
แล้วจากนั้นก็ ก็เที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างร้อยเอ็ดตอนนั้นยังแข็งแรงก็ก็เที่ยวมาสอนกับหัวจักอาจารย์สยามหัวจัก
เออ
อาจารย์สยามพรล่องสุการดายังมาแต่ละก็หัวจักกัน
เออ เออ
แต่ก็ยังไม่ได้มาเป็นอาจารย์
เออ
จนปีหกสองครับ ตอนนั้นก็ยังร้องเพลงอยู่
อืม
อ่าเพลงต่อมาก็จะมี พี่พอแล้วเนาะ
อืม
มีไหหามียังต่อมาอีกเป็นซิงเกิลแล้ว
อืม
รูปแบบการผลิตเพลงก็เปลี่ยนไปแล้ว
อืม
ก็ก็ทำเพลงยังสังกัดค่ายอยู่จนปี หกสอง ผมก็ตัดสินใจลาออกจาก ไอ เอส เพราะมาลงสส
อืมลงพรรคไหน
ลงสสลงพรรคพลังประชารัฐ
อืม
ในที่สอง
ในที่สองดี
อ่าลงพลังประชารัฐในที่สองก็เลยก็เลยว่าจะ ก็ก็บ่ฮู้สิหยังต่อก็ยัง
ว่างๆมา
ก็ยังว่างอยู่ก็เลย ก็เลย จน ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสองเนี่ยผมมีปัญหาสุขภาพอีกอันหนึ่งตามมาก็คือเส้นเลือดสมองแตก
โอ้
เมื่อยี่สิบห้า กำลังคุยกันเรื่องจะเอา นิสิต รัฐศาสตร์อยากจะส่งมาเรียนที่นี่
อืม
อาจารย์ยามก็ไปหาผมที่บ้าน
อืม
แล้วก็อาจารย์ไปกับอาจารย์สุทธิพันธ์ไป
อืม
นั่งกินข้าวกันคุยกันแล้วก็ไปกินข้าวเที่ยง
อืม
ประมาณสักบ่ายโมงนี่แหละผมกินข้าวอยู่ดีๆนะครับ
อืม
ก็สวอยไปเลย
อืม
มันก็จมขึ้นลงรถไป
อืม
ขึ้นรถไปหาหมอ
อืม
หมอก็ไปผ่าตัดเยื่อบนมาเส้นเลือดสมองแตก
โอ้
ฟื้นขึ้นมาก็ ก็สมองอะไรก็จำได้หมดก็ยังดีอยู่แต่ว่า
เออ
วีคคือว่าแขนขาอ่อนแรง
อืมอืม
ใส่ใส่บ่ได้เต็มร้อยกันเลย
อืมอืม
ในความเมตตาของเจ้านาย
อืม
กับอาจารย์หยามกับทีมงานพี่สุทธิพันธ์กับผู้บริหารที่วิทยาลัยสงฆ์แล้วก็วิทยาเขตขอนแก่นกับ เจ้าคุณท่านนี่แหละว่า
อืม
งั้นถ้าไม่มีอะไรไปก็หยุดร้องเพลงซะมันร้องไม่ได้
อืม
ก็มาเป็นอาจารย์เถอะ
อืม
เพิ่นก็เลยว่าให้มาสมัครพอดีที่นี่เปิดรับ
อืม
อาจารย์รัฐศาสตร์
อืม ก็เลยได้มาอยู่นี่
วุฒิวุฒิเราก็ตรงก็เลยว่า
เออ
มาช่วยงานมหาลัยเถอะ
อืม
ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่มาทำ ทำประโยชน์ให้กับสังคมเถอะ
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยตัดสินใจเข้ามาอยู่ที่ วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดปีตั้งแต่ปี
หกสองบ่อาจารย์
สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
หกสี่
หกสี่ครับ
อ่าได้มาสองปีนี่
สองสองปีนี่แหละครับหกสิบ
อืม ทุกมื้อนี่รับผิดชอบรายวิชาหยังอาจารย์
ผมจะสอนหลักๆคือภาคการเมืองกลุ่มผลประโยชน์และการเลือกตั้ง
อืม
สถาบันการเมืองรัฐธรรมนูญพฤติกรรมการเมืองพวกนี้ครับ
อืมอืม อืม อืมมันตรงสายเฮา
แล้วก็พวกสัมมนาใช่ครับ
อืม
แล้วก็
บัดนี้อาจารย์เรา เป็นครูบาอาจารย์เนี่ยมันต้องมีงานวิจัยมีบทความมีตำราที่สู้ไว้บ่อาจารย์
ผมผมชอบอย่างหนึ่งคือความ ความเป็นครูนี่ผมนอกเหนือจากความ ความ ความร้องเพลงนะนอกเหนือจากการร้องเพลง
เออ เออ
สิ่งที่หนึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมชอบคือความเป็นครู
เออ
ผมมักความเป็นครูอยู่แล้ว
อืม
แล้ว งานร้องงานตำรวจคืองานอดิเรกของคิดสิซะเป็นงานแบบว่า
<laughs> เออ
งานที่เราต้องยึดเป็นอาชีพเรา
เออ
เลี้ยงชีวิตเราต้องแต่ก็ไม่ได้ดูถูกตำรวจนะครับ
เออ เออ
ตำรวจก็ก็ให้ชีวิตให้ให้ความเป็นสนุกมันตลอด
อืมอืม
แต่ว่า ร้องเพลงคืออาชีพที่ที่สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้ผม
อืม
ครูเป็นอาชีพในฝันที่เราอยากทำ
เออ
ในในเวลาที่เรามีโอกาสได้ทำ
อืมสรุปว่าสามอาชีพเนี่ยอาจารย์ได้เบิดแล้วบ่นี่เนาะโอ
ได้เบิดแล้วครับได้เบิดแล้วครับได้มาเป็นครูแล้วก็
้ เออเออ
ตอนเรียนปริญญาโทนี่
เออ
ผมมีเป้าผมว่า ผมจบปริญญาโทไปผมจะต้องไปสอนคนผมคิดจังซี่ครับ
เออ เออ
ตอนเรียนปริญญาโทนี่ใครจะคิดคนอื่นเหมือนผมหรือไม่ผมไม่รู้
เออ
ตอนเรียนปริญญาโทนี่ส่วนใหญ่รุ่นเดียวกันที่เรียนเป็นตำรวจด้วยกันนี่
อืม
ตอนเรียนปริญญาโทเนี่ยเพื่ออยากเป็นนายร้อยตอนนั้นนะครับ
อืมอืม
บอกเขาบอกว่าท่านพลตำรวจเอกเสรีนี่
อืม
ใครจบปริญญาโทจะให้เป็นนายร้อย
อืม
ผมก็เลยไปเรียนเพื่ออยากเป็นนายร้อยสมัยนั้น
อืม
ก็เลยว่า แต่ผมมองว่าผมไม่ได้เป็นนายร้อยก็ได้
อืม
แต่ผมจบปริญญาโทแล้วผมจะต้องสอนคนให้ได้
อืม
นี่คือเป้าผม
อืม
ดังนั้นงานวิจัยผมจะต้องทำเองด้วยมือผมเอง
เออ เออ
ด้วยตัวหนังสือทุกตัวที่อยู่ในเล่มวิทยานิพนธ์ผม
อืมต้องเป็นของเอง
ผมจะต้องเป็นคน พิมพ์ขึ้นมาเอง
เออเออเออ
นะครับก็เลยได้ตัดสินใจ
โอ้
ฝึกการให้วิทยานิพนธ์ตั้งแต่ปริญญาโท
อืม จนฮอดซุมื้อนี้เนาะอาจารย์
ทำเองก็ต้องทำด้วยมือตัวเองเพราะเพราะเราต้องเอาไปสอนคนอื่นถ้าเราทำไม่เป็นเราจะเอาอะไรไปสอนลูกศิษย์
แม่น
นะครับก็เลยเป็นเป้าที่ผมนี่นี่คือคิดคิดส่วนตัวผม
เอาบัดนี้ร่างกายอาจารย์ทั้งซ้ายมือเป็นยังไงตอนนี้โอเคบ่
ตอนนี้ก็ก็กินยาอยู่ครับก็ถามว่าดีขึ้นไหมก็ร้อยร้อยคะแนนนี่ผมก็คิดว่าสักหกสิบเจ็ดสิบนะครับ
แต่ว่าอาจารย์โชคดีได้เพราะว่าบางคนนี่เป็นเจ้าชายนิทราเนาะ
เพื่อนผมหลายคนที่เป็นพร้อมกันก็ก็ยังนอนอยู่นั่น
โอ้ยเนาะดูแลเจ้าของบ่ได้ทายเหี่ยวอุจจาระปัสสาวะเป็นภาระเขาเจ้าคนอื่นเนาะแต่ว่าอาจารย์ยังโชคดีไร
ผมว่าสิบุญยังบาปยังหลายอยู่
จังบุญจังบาป
บาป
ชีวิตก็มีทั้งสองอย่างขากันมาบ่อยากสิให้อาจารย์เป็นคำถามสุดท้ายฝากยังไงให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยอาจารย์ในในประสบการณ์ที่ผ่านมานี่เป็นคติธรรมนี่ยังก็ได้แต่
ภายในครับภายในจิตใจของคนหนึ่งคนเรามีมันคนเรามันมีมีสิ่งหนึ่งที่เหนือกว่าสัตว์ทั่วไปเนาะอ่ามันมีสติสัมปชัญญะหรือมีวิญญาณที่ที่มีการคิดวิเคราะห์ได้มากกว่าสัตว์ชนิดอื่นสัตว์ชนิดอื่นอาจจะใช้แค่สัญชาตญาณในการดำรงชีพแต่มนุษย์เนี่ยแหละเป็นสัตว์ชนิดเดียวนี่แหละที่ที่ใส่นอกจากสัญชาตญาณแล้วยังใส่จิตวิญญาณในการดำรงชีพอยู่ถ้าคนทำอะไรที่ขาดจิตวิญญาณและความตั้งมั่นความตั้งใจทำจริงนั้นยากที่จะประสบประสบความสำเร็จผมมองส่วนตัวผมนะครับหนึ่งมาก่อนชอบเป็นการส่วนตัวก่อนแล้วเราทำสิ่งที่เราชอบเราจะมุ่งมั่นและทำดีขณะที่เราทำนี่เราต้องทำจริงและเห็นให้มันเห็นจริงว่านี่คือสิ่งที่ฉันทำนะฉันไม่ได้ขอคนอื่นมาหรือลอกคนอื่นมานะฉันทำจากฉันจริงนะแล้วเราจะรู้ในสิ่งนั้นผมก็พยายามผมก็จะพยายามอย่างหนึ่งที่ผมอ่าผมจะเป็นคนคิดเร็วแล้วคิดอะไรเร็วๆอ่านหนังสือจะอ่านเร็วๆแต่การอ่านเร็วมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ในบางเวลาแต่ไม่มีประโยชน์ในบางเวลา
เพราะว่าถ้าจำยังบ่ได้ก็บ่มีประโยชน์
อ่านเร็วมันรู้สโคปของเนื้อหาแต่ว่ามันไม่ได้รายละเอียดข้างในคนที่เขาเขียนหนังสือออกมาเนี่ยเขาเขียนเนื้อในมันละเอียดมากจนเรารู้ทะลุปรุโปร่งถ้าเราได้อ่านจริงๆจังๆในในหนังสือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่จำเป็นต้องอ่านผู้กำลังฝึกเหมือนกันครับ
โอ้
กำลังฝึกด้วยกันครับ
โอเคสาธุอ่ากะขอขอบอกขอใจท่านอาจารย์ดรสนุกสิงห์มาศเนาะสนุกสิงห์มาศเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมสนุกสิงห์มาศ
เออสนุกสิงห์มาศที่ได้ให้อ่าบทสัมภาษณ์อ่ากับเฮามื้อนี้เนาะกะอาจารย์ตอนนี้ก็เป็นรักษาการผู้อำนวยการสำนักวิชาการอยู่วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยโอ้ประสบการณ์เนาะอาจารย์นี่สุดยอดเนาะอาจารย์เนาะสัวสิได้มาฮอดปานนี้เนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการสู่ชีวิต
อันนี้แบบรวบรัดเลยครับ
เรื่องรวบรัด กันสิให้เว้าอย่างยาวนี่เป็น เป็นมือได้บัดนี้
ผมบอกกับท่านผอ.ศักดินันท์ศักดินันท์ว่า
เออ เออ
ให้ท่านผอ.ศักดินันท์เขียนประวัติให้ผมหน่อย
เออ
พอกันสองมือแล้วครับ
เออ
ท่านได้ออกจากบ้านเลย
ที่ จากนั้นเราไปฟังพระครูสุตะวรธรรมกิจ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดได้เล่าประวัติความเป็นมาของวิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้อย่างย่อๆดังนี้
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ ขอแนะนำ ท่านทั้งหลายได้พบกับวิวัฒนาการวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดนั้นได้รับ การ ก่อตั้ง มาตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่วัดบุรพาภิรามพระรามหลวง เป็นต้นมา หลังจากนั้นก็ได้ย้าย ไปที่วัดสะทอง ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด และก็ได้ย้ายมาที่ณสถานที่แห่งนี้ เรียกว่าป่าดอนแดง ตำบลนิเวศ อำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด บนเนื้อที่สามสิบไร่ณสถานที่แห่งนี้ วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด ได้ รับการก่อตั้งเป็นวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา โดยมี พระครูวาปีจันทคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ ร้อยเอ็ดในปัจจุบัน มีการจัดการเรียนการสอน ใน วิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้ อยู่ด้วยกันห้าหลักสูตรด้วยกัน แบ่งเป็น หลักสูตรระดับปริญญาตรี ก็คือ หลักสูตร พุทธศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต และหลักสูตร รัฐศาสตร์บัณฑิตอันนี้คือระดับปริญญาตรีระดับปริญญาโทนั้นมีอยู่สองสาขาวิชาด้วยกัน ก็คือสาขาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาบัณฑิตอันนี้ก็คือระดับปริญญาโทส่วนระดับปริญญาเอกนั้นมีอยู่หนึ่งสาขาก็คือสาขา พุทธศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตเป็นระดับปริญญาเอกดังนั้นระดับ ประกาศนียบัตรมีอยู่สามสาขาด้วยกันก็คือสาขา การสอน การสอนศีลธรรมในโรงเรียน การบริหารกิจการคณะสงฆ์และสาขาปบทก็คือการบริหารจัดการท้องถิ่น ก็ อยู่สามสาขาด้วยกันจึงขอนำเรียนทุกท่าน ได้รับรู้รับชม ของวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดวิวัฒนาการโดยปัจจุบันนี้มีพระครูวาปีจันทกุลผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เป็นผู้อำนวยการและมีอาตมาภาพพระครูสุตวรธรรมวิจิตรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เป็นรองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดฝ่ายวิชาการ ในการดำเนินงานจึงขอเรียนเชิญทุกท่านได้มาเยี่ยมชมวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดสืบต่อไปขอเจริญพร
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเชื้อชาได้ยน ทั่วทุกแห่งหน บนหรือสว่าง ไกลหรือไกล ชาวมหาจุฬานบนอบบูชา มหาจักริน เทิดองค์ภูมินทร์มหาราชา จุฬาลงกรณ์
พระผู้เมตตาพระทรงกรุณา พระเกื้ออาทร ดุจดังบิดรอาวรณ์วิสุทธิ์ ต่อบุตรของตน
ยามพระจากกรรม